สนับสนุนโดย สายการบินทีเว Today Tomorrow Together All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส Dunkin' Donuts Coffee and Donut ทัวร์กูรู ทัวร์ของนักเดินทางที่รอบรู้เรื่องทัวร์
เป้พาคุณผู้ชมมายังจุดบริเวณ ที่ชมวิว อ่าวเมืองเนเปิลนะครับเป็นจุดบริเวณที่สวยที่สุดสามารถที่จะมองเห็นไกลออกไปจนถึง เกาะคาปี เมืองอามาฟี เมืองโซเรนโต และ ภูเขาไฟวิสุเวียส และหน้าอ่าวเนเปิลเนี่ยครับถือว่าเป็นอ่าวเมืองที่สวยที่สุดติดอันดับหนึ่งในสามของโลกทีเดียวเลยครับ มาตรงนี้แล้วเนี่ยรับรองว่าคุณผู้ชมนะครับ จะ เรียกว่าประทับใจกับภาพนี้ไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว ภูเขาที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังเป้เนี่ยครับก็คือภูเขาไฟวิสุเวียสครับครั้งหนึ่งเคยระเบิดถล่มเมืองปอมเปอีเมื่อพันกว่าปีที่แล้วครับแต่ทุกวันนี้เป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทเรียบร้อยแล้วครับ ในห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่เก็บในส่วนของราชรถม้าทองคำนะครับก็ดูถึงขนาดล้อสิครับนะใหญ่ขนาดนี้นะฮะต้องเทียมม้าเนี่ยเป้ว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องมีมากกว่าหกตัวครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่เก็บเรือพระที่นั่งนะครับ เรือลำนี้นะครับสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบแปดครับก็มีอายุรวมประมาณสองร้อยปีฮะดูจากขนาดลำของเรือนะครับนะคำนวณดูแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ฝีพายเนี่ยนะครับนะหลายคนทีเดียวครับอย่างน้อยก็เป็นร้อยฮะ สำหรับเรือลำนี้นะครับชื่อว่าเรือแรนเซียครับเป็นเรือประจำพระองค์ของสมเด็จราชาธิบดีโอเบโตที่หนึ่งครับ ท่านคงจะใช้เรือลำนี้ในการเสด็จ ออกเรือเพื่อเที่ยวชมอ่าวเนเปิลหรือว่าไป ยังเกาะต่างๆที่อยู่ใกล้กับเนเปิลครับ เรือแลนเซียนะครับก็จะมีการตกแต่งนะครับข้างลำเรือเนี่ยอย่างสวยงามนะครับเป็นลายไม้นะครับแล้วก็ทาสีไม่ว่าจะเป็นการใส่หอยเชลล์หอยสังนะฮะแล้วก็หอยมุกครับล้วนแล้วก็แต่เป็นลวดลายที่สวยงามแล้วก็โดยเฉพาะจะเป็นนกอินทรีครับแล้วก็มีมงกุฎเป็นตาประจำพระองค์ครับ คุณผู้ชมครับเดินมานี่มาเจอร้านไอศครีมครับนะเรียกว่าคนเนี่ยนะครับมาต่อคิวกันเยอะมากเดี๋ยวเป้ต้องไปลองดูนะครับว่าอร่อยขนาดไหนฮะคนถึงได้ต่อคิวกันเยอะ
Be miles ahead of me. I don't see why I
อ่าได้มาแล้วครับหนึ่งถ้วยนะครับ ก็สั่งเป็น ครีมคาราเมลฮะ อืมหอมหวานฮะ แล้วก็อันนี้ฮะ สั่งมาเป็น ดาร์กช็อกโกแลต
And a thousand times more.
ที่สุดอย่างมากครับเรียกว่าช็อกโกแลตของเขาเนี่ยเข้มข้นอย่างมากเลยคุณผู้ชม ไม่ผิดหวังจริงๆครับว่าทำไมร้านเนี่ยคนถึงต่อคิวกันเยอะมากครับ ถ้วยเนี่ยสองยูโรถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับไอศครีมดังๆอร่อยในเมืองนาโปลีครับ
Think I will let another chance pass me by.
ที่เป้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นจัตุรัสขนาดย่อมๆครับชื่อว่าพิอาซากาลิบาดีหรือจัตุรัสกาลิบาดีครับสาเหตุที่ชื่อว่ากาลิบาดีนะครับเนื่องจากว่าคนอิตาลีนะครับนะนำชื่อของท่านเนี่ยนะครับนะมาตั้งยังจัตุรัสต่างๆที่มีความสำคัญใจกลางเมืองเกือบจะทุกเมืองในประเทศอิตาลีครับเพราะว่าท่านกาลิบาดีนะครับหรือท่านจูเซปเป้กาลิบาดีท่านเป็นวีรบุรุษเป็นผู้นำในการรวมชาติของอิตาลีครับ
No, I don't want you to Get bored like you have a thousand times before.
ที่จัตุรัสการิบาดีแห่งนี้นะครับนะอาจจะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของการเดินทางครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าจะมีทั้งผู้คนเนี่ยนะฮะที่มารอรถเมล์รถรางไฟฟ้ารวมแม้กระทั่งรถไฟที่วิ่งไประหว่างเมืองด้วยกันนะครับฉะนั้นเนี่ยบริเวณนี้เนี่ยจะพลุ่งพล่านอย่างมากเลยนะครับ
Another chance pass me by. Oh, time will come and I don't think I won't let another chance pass me by. There is something that can be done.
ทัวร์กูรู ทัวร์ของนักเดินทางที่รอบรู้เรื่องทัวร์ ขอเสนอทัวร์ยอดนิยม เดินทางช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม อิตาลี สวิส ฝรั่งเศส พิเศษสุด แวะอียิปต์ เก้า วัน เพียง เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท Happy England Grand Sale แปด วันทั่วทั้งเกาะอังกฤษ ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ แปด วัน เที่ยวอิตาลี แวะช้อปปิ้ง Foxtown Outlet ขึ้นยอดเขาทิสลิสลูเซิร์น ราคา หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท Expo Yeso Korea สองพันสิบสอง หก วัน สี่ คืน เที่ยวเมืองโบราณจินจู ดูงาน Expo แวะช้อปปิ้งและเที่ยวกรุงโซล จองด่วนจำนวนจำกัด ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สนใจสอบถามรายการเดินทางได้ที่ ศูนย์สอง สองเก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง หรือ ศูนย์แปดห้า สองสามสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง อาทิตย์หน้า Insider ยังพาคุณผู้ชมเที่ยวเมืองเนเปิลประเทศอิตาลี ยังมีสถานที่สวยๆอีกมากมาย อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ